สวัสดีครับผมวันนี้เรากำลังจะไปที่ เอ่อเกษตรแฟร์หรืออะไรสักอย่างที่แถวๆบ้านนะครับผม แล้วก็จะพาคุณยายกับป้าลูไปด้วยไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เป็นเช้าวันศุกร์นะครับผมคุณยายกับป้าลูจะไปไหนกันครับผม
ตลาดนัดเกษตรค่ะ มีของขายเยอะค่ะ
อ๋อ
ผักชาวบ้านด้วยน่าทานเยอะเลย
ตลาดนัดอยู่แถวไหนครับผม
อยู่สนามกีฬา
อ๋อไปครับผม
เคยไปไหมคะ สนามกีฬา
สนามกีฬาโอมเคยไปครับผม แต่ว่าจะถ่ายบรรยากาศมาให้ผู้ชมดูนะครับผม ไปดูกันนะครับ ตอนเรามาถึงนะครับผมเราก็ต้องมารับคุณยายของเรา เอโอ ตอนนี้เราถึงหรือยังครับคุณยาย
เอ๊ะอันนี้ไม่ต้องเอาไปก็ได้นะ
เออไม่ต้องเอา อ่านั่นนะครับผมไม่เอากระเป๋าไปนะครับผม ไปตัวเปล่านะครับ
ไม่มี
ถึงยังอันนี้คือถึงยัง
มีโทร โทรศัพท์ถึงแล้วถึงแล้ว
อ่า โทรศัพท์อยู่ไหน
โทรศัพท์ไว้ในรถ
อ๋อ
ค่ะ
ไม่เอาโทรศัพท์ไปนะครับ วันนี้ อันนี้คืออยู่ข้างหน้าอะไรครับเนี่ย ยาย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 ขึ้นก่อนนะฮึบฮึบยายจ๋าตรงนี้คืออะไรครับผม อันนี้
หืม
อันนี้คืออะไร มันมันคืออะไรครับ
ศาลแขวงจังหวัดชลบุร
อ่า
ี
มันจะอยู่ข้างหน้าหน้าศาลนะครับผม คนส่วนใหญ่เลยจะเรียกตรงแบบว่าตลาดที่มักจะอยู่ตรงนี้ว่าตลาดหน้าศาลนะครับผม แต่ว่าวันนี้มันจะแบบว่ามีแบบพวกที่เขามาจัดบูธกันอะไรอย่างนี้ก็เลย จะไม่ได้เรียกว่าตลาดหน้าศาลอะไรอย่างนี้นะครับผม
ตลาดนัดก็มีตลาดนัด
ก็จะมีพวกแบบ ของกินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นตลาดเกษตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้เขามีงานอะไรครับคุณแม่
วันนี้เป็นงานชื่อว่าตลาดเกษตรค่ะ ซึ่งตลาดเกษตรนะคะจะมีสัปดาห์ละสองวันค่ะ จะเป็นวันพุธกับวันศุกร์ถ้าวันศุกร์ก็จะจัดที่ตรงนี้นะคะ
ว้าวเจ๋งมากเลยนะครับผม นะครับผมเปิดหกโมงปิดเก้าโมงนะครับผม ค่อนข้างเช้าเลย อันนี้คุณยายจะไปซื้ออะไรครับผม
ไปดูกับข้าวลูก
อ๋อ ดูกับข้าวเนาะ
อืม
อยากกินอะไร อยากกินอะไรครับ
กินอะไรอะ
มาโอมโอมถามยายยายอยากกินอะไรครับ
ยัง
อันนี้เปล่าคิมบับคิมบับที่เป็นอาหารเกาหลีอะใช่ไหม ไม่ตอบนะครับผมน่าจะไม่ค่อยได้ยินนะครับผมคนเยอะมากเลย มีอะไรเยอะมากปาลูปาลูจะมาดูอะไรบ้างครับเนี่ย
ดูผักค่ะ
อ๋อ ดูผักนะครับผม
ดูผักผลไม้
ไหนไหนปาลูเลือกผักสิ
นี่ไงเนี่ย
นี่นะครับผม น่าจะเป็นผักที่คนแถวนี้ปลูกกันนะครับ
จำได้ไหร่คะเนี่ย
โอ้กำละสิบบาทนะครับผม โอ้เรียบร้อยนะครับผม ติงๆ ได้ผักมา
ยอดสะเดา ยอดสะเดา
ว้าว อันนี้คือผักอะไรครับปะลู
ใช่ ผักยอดสะเดา
ยอดยอดอะไรนะ
สะเดา สะเดา
ยอดสะเดาว้า
ลองไปดูคุณยาย
อุ้ยคุณยายเหมือนจะซื้อผักแล้วนะครับ
ตลาดหมดแล้วครับ
ไหนไหนดูสิ
ตอนนี้มีชนิดเดียวแล้ว
อ่ะอันนี้
ครับ
อ๋อ
หนึ่งถุงสามสิบบาท
คุณยายซื้อผักอะไรไปครับ
ต้องถามคุณลุงว่าเนี่ยชื่อผักอะไร
อันนี้อันนี้คือผักอะไร
เป็นผักสลัดครับ เรียกว่า green cos
อ่า
เองคอสเองคอสเอาหลานถือด้วย
อ๋อครับผม
จริงๆ หลานอยากกิน green oak red oak แต่ไม่มีค่ะ
เอาพี่โอ๊ตหมดแล้ว
ได้รับหน้าที่เป็นคนถือนะครับผม
ครับผม
อันนี้คุณแม่ก็จะมีเอ่อ
Shopping bag
shopping bag พิเศษนะครับ แต่ว่า
ซึ่งจริงๆ เราไม่ควรใช้ถุงพลาสติก
รักธรรมชาตินะครับทุกคน โอบว่าประหยัดน้ำนะครับ คุณแม่โดยการอาบน้ำวันละรอบนะ
ไม่ควรครับ
work ไหม
อันนั้นไม่ควร
อ๋อ อันนั้นไม่ต้องก็ได้ครับผม <laughs> คุณแม่มีอะไรที่อยากกินเป็นพิเศษไหมครับผม
ไอ้วันนั้นที่พี่ซื้อไว้ลูกทำไง
โอมดูร้านนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลยคนเข้าแถวยาวเลย
ขาขาพะโล้นะครับผม เห็นคนเขาต่อ
แทนแทนแทนถึงแล้วค่ะร้านนี้
แถวเยอะ อันนี้เป็นเอ่อร้านโปรดโอมนะครับผม
ใช่ครับผม นี่เลยค่ะ
เช้าเช้าวันเอ่อศุกร์ก็จะมีอะไรมาให้กินนะครับผม
เหมือนเปิดบอลชอนกิมบับมีข้าว
ไม่
ข้าวยำ
ใช่ครับข้าวยำอันนี้อันนี้คืออะไรคุณแม่
โอ้วันนี้มาทันแล้วอันนี้คือ อันนี้คือกิมจิค่ะ
ว้าว น่ากินมากเลยนะครับผม
เอาอะไรบ้าง
ตอนนี้เราก็ได้มาหลายอย่างเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มีข้าวไก่ มีข้าวยำ มีกิมบับ แล้วก็มีข้าวอะไรอีกไม่รู้นะครับผมเยอะแยะมาก ตอนนี้เราเผลอแป๊บเดียวป้าลูกกับคุณยายก็หายไปแล้วใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่ครับผม แล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวคุณยายกับป้าลูกจะต้องถือของเต็มมือ
ใช่เพราะว่าสองคนนี้นะครับผมปล่อยไว้แป๊บเดียวก็จะมีของเต็มไม้เต็มมือเลยนะ เราต้องหาเขากัน มันก็เป็นตลาดที่ใหญ่เหมือนกันครับผมแบบว่าคนเยอะมากโหมีซี่โครงหมูด้วย หาคุณยายกับป้าลูนะครับเพราะเหมือนจะเจอแล้วครับผม
เดียวกัน
นี่ อันนี้คืออะไรครับป้าหลู
แล้วก็เอาหนมถ้วยหนมถ้วยอันหนึ่ง เอานมถ้วยมาอันเหรอ
อืมข้าวหมากนะครับ
คุณยายซื้อข้าวมา เอาเอาหวานน้อยมีไหมเหมือนไหมเหมือนกันไหมเอาไหม
จุดยากจุดหนึ่งครับผมคือการถ่ายย้อนแสงเพราะตอนนี้คือเรามองไม่เห็นทางแล้วนะครับผม ก็จะมีแบบว่าของหลายอย่างหลายประเภทมากเลยนะครับผมก็จะมีแบบว่าลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ล้อเล่นนะครับผมก็จะมีพวกผักแล้วก็ของต่างๆมากมายนะครับผมอันนี้อันนี้คืออะไรครับผมหน่อหน่อไม้ใช่ไหมหน่อไม้ดองนะครับผมบางทีคุณยายก็ชอบกินมากเลยนะครับ
ต้องใส่ตะกร้าไปจ่ายตังค์
นี่ครับผมเลือกผัก
เอามะเขือเทศโลอะไรมะเขือเทศโลเท่าเดาอีกไหมลูก
อันนี้คืออืม
เอาเหมาหมดเหมาหมด
ต้นต้นอะไรครับผม
มะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์เอายอดสะเดาอีกที่ทำน้ำน้ำพริก
อันนี้ อันนี้อันนี้คืออะไรอะ
เอาทำน้ำทำน้ำเปล่า
อันนี้คือมะม่วงหิมพานต์ครับ เป็นยอดมะม่วงหิมพานต์
ขออีกรอบขออีกรอบ
ไม่โทษโทษไอ้นี่มัน
มะม่วงที่แบบว่ากินแบบเป็นถั่วๆเหรอครับ
ถูกต้องใช่ที่เราใช้เม็ดมันน่ะมาคั่วกิน
เดี๋ยวแบบ
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นยอด
เอาน้ำทำน้ำปะทำน้ำน้ำ
ใบอ่อนของมันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พริก
จิ้มน้ำพริกอย่างนี้
เดี๋ยวขึ้นรูปมะม่วงให้ดูนะครับมะม่วงหิมพานต์
ครับผม
เม็ดมันจะอยู่อยู่นอกลูก
อืม
ที่เขาเอาเนื้อมันมาคั่ว
มะม่วงทางใต้ใช่ แล้วแล้วยอดเอาอีกไหม
อ๋อ เดี๋ยวผมจะขอสัมภาษณ์คุณลุงนิดนึงนะครับผมคุณลุงนี่มาจากไหนล่ะครับผม
มาจากตำบลหนุนถนนอำเภอพนัสนิคม
อ๋อ มาไกลมากเลยนะครับ เนี่ย
อืมก็
แล้วก็แบบมาที่นี่ทุกอาทิตย์ไหมครับผม
ทุกสุกครับ ทุกสุก
อ๋อ มาทุกศุกร์นะครับผม
ทำไมถึงมาขายที่นี่ได้อะทำไมถึงแบบ
ก็จะมีผัก ทำไมถึงมาขายที่นี่นะครับผม
อ๋อก็ ก็เขาเปิดเป็นเกษตรไงกลุ่มเกษตรกร เปิดขายค้าขายของเงี้ย ให้เกษตรกรมีรายได้
อ่า ก็เหมือนแบบว่าเขาจะรวมๆเกษตรกรมาขายใช่ไหมครับ อ่า ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณครับ ก็เป็นเอ่อความรู้ใหม่ที่ผมไม่เคยรู้เลยนะครับ คุณแม่ครับ อันนี้ อันนี้คือชุดอะไรคุณแม่ผมเคยเห็นหลายรอบแล้ว
อันนี้เป็นแบบหมากพลูค่ะเขาจะเอาไว้แบบไหว้บวงสรวงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเขาไม่กินเหรอแบบว่าเคี้ยวอะไรเงี้ย
จริง ๆ ถ้าเป็นสมัยโบราณอะ คนคนโบราณเขาก็ยังเคี้ยวหมากพลูกันอยู่ครับ
อ๋อ แต่แต่ยายเราไม่เคี้ยวนะผมยายเราไม่มีฟันให้เคี้ยว
ไม่ใช่ สมัยก่อนคนโบราณเขาจะเคี้ยวหมากพลูเขาบอกว่าหมากช่วยทำให้แบบฟันสวยเอ่อแข็งแรงแล้วกันใช้คำว่าฟันแข็งแรงไม่ไม่หักง่าย
อ่า
อันเดียว อันเดียวพอค่ะ
คุณยายเป็นเอ่อผู้ผู้เดียวหรือเปล่าครับ ที่ชอบกินมะเขือเทศในบ้านเรา ส่วนใหญ่ก็มะเขือเทศถ้าจะทางบ้านก็จะมีคุณยายคนเดียวนะครับ ผมที่เป็นคนกิน
นี่ฟักทองนี่
เพราะว่าโอมก็กินแต่น้ำ <laughs> น้ำมะเขือเทศ
ทำ ฟักทองสี่สิบอ๋อจากนี่นี่ของจากเชียงใหม่นะเนี่ย ใช่ไหมโครงการหลวง
โครงการหลวงนะครับผม
มาจากเชียงใหม่ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
มาจากเชียงใหม่จริงเปล่านี้ก็ไม่รู้นะผมคุณยายเขาเคลมว่าอย่างนั้น
ของน่ากินล็อกนี้
คุณยายมางานนี้บ่อยไหมครับผม
ก็เวลาลูกหลานพามาก็มาบ่อย
<laughs> ลูกหลานพามาเขามาบ่อยนะครับผม แต่หลานตื่นสายนะครับผมไม่น่าได้มา
คุณยายอยากมาทุกอาทิตย์เลยบอกว่า
ยายยายบอกว่าอะไรนะครับ
อยากมาทุกอาทิตย์อ่ะ
อืม มาทุกอาทิตย์เราก็ต้องตื่นสายทุกวันศุกร์นะครับผม
ลูกเอาสับปะรดไหมเอาสับปะรดไหมเออที่เดินนะ
นี่ครับ
ถ้ายังเป็นลูกเขาไงอ๋อโลสามห้าค่ะ
คุณพ่อนะครับผม เก็บของอยู่ที่รถนะครับอยู่ไหนวะ นี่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 ตรงนี้ นี่นี่คุณพ่อเขาเก็บของอยู่ในรถ ดูดูตายังไม่ตื่นเลย
ขอไปนั่งหน่อย เออ
วิววิวสวยไหมยาย โอ้ยโอ้ย
เอาไปที่เอาเอาเอาเดินไปดูก็ได้เดินไปดู
ไปไปไปดูอะไรนะครับผม
ผลไม้
อืม ตอนนี้อยากได้ผลไม้อะไรเป็นพิเศษครับผม ไม่ตอบอีกแล้วนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมเราก็จะเดิน เดินเล่นกับปลาลู
บ้านๆนะพี่ ทำมีเนี่ยเมี่ยงคำ
ปลาลูชอบกินผลไม้อะไรครับผม
มะม่วง
อ่า
เห็นมากเต็มเลย
มะม่วงก็จะเยอะหน่อยนะครับผม
ใช่มะม่วงเขียวสวย
อืมช่วงนี้ผลไม้อะไรกำลังแบบมาปะลูแบบว่าฤดูผลไม้อะไร
มีมะม่วงมะยงชิด
มะม่วงมะยมชิดนะครับผม
มีเต็มเลยนะ
ก็มีแบบหลายอย่างเลยโอ้มี มีกาแฟสดด้วยนะครับผม คุณยายเหมือนจะแวะอีกแล้วนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าคุณยายซื้ออะไร
ลูกค้าประจำ
อันนี้อันนี้คืออะไรครับผม
เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำนะครับผม
สี่สิบใช่ไหมคะ
คุณยายชอบกินเอ่อเมี่ยงคำนะครับ คืออะไรก็ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนถ้าแบบเราสังเกตดีๆนะครับผม ถ้าเราสังเกตดีๆมันแบบว่าจะมีเหมือนชื่อของแบบคนขายแล้วก็แบบชื่อร้านอะไรอย่างงี้ด้วยบางทีเขาก็ตั้งง่ายๆนะผลไม้ <laughs> อะไรอย่างงี้นะครับผมอุ๊ยแต่ฝั่งนี้ไม่แน่ใจทำไมไม่มี อันนี้คุณพ่อผมเองนะครับผม
ข้าวแกง
โอ๊ยไกลไป นี่ครับ ผมยาวได้ใจมาก ไม่รู้ว่าไม่อยากตัดผมหรือว่า เอ่อ <laughs> อธิบายไม่ถูกนะ
ข้าวเม่าเนี่ยข้าวเม่าก็น่ากินเนี่ย
ครับ อันนี้บัวลอยครับ บัวลอยทำจากแป้งข้าวเหนียวนะครับทองแคงทำจากแป้งมัน
อันนี้นะครับผมบัวลอยทำจากแป้งข้าวเหนียว
อ๋อบัว บัว
อันนี้ทำกับแป้งมัน
คุณลุงให้คุณลุงแนะนำคุณลุงแนะนำดีมาก
บัวลอยเหรอ อันนี้แป้งข้าวเหนียวอะ
อันนี้บัวลอยใส่มะพร้าวอ่อนนะครับ
อ๋อ แล้วอันนี้อันนี้คืออะไรล่ะครับผม
อันนี้อัน
สัมภาษณ์คุณลุงเป็น
อาๆอันนี้ผม อันนี้ใหม่ครับผม
อ๋อ อันนี้เป็นขนมไทยๆจ้าราคาประหยัดจ้าราคา
อันอันอันนี้แป้งข้าวเหนียวเหรอฮะเอาเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเปลี่ยน
แค่สิบบาทเท่านั้นเองสิบบาทก็อร่อยได้
อ๋อ
อันนี้บัวลอยจ้ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนจาก
เปลี่ยนจากของแข็งนะครับ
เออเป็น ค่ะ
บัวลอยแต่เอาไปแล้ว
คุณยายเปลี่ยนของครับ
อ่าบ้าบิ่นครับคุณขาบ้าบิ่นนี่
แม่
อันนี้เหมือนไข่เจียวเลยครับผม
ใส่กะทิ เป็นขนมบ้าบิ่นจ้า
ได้บิ เอานี่ด้วย แล้วก็เอา คุณลุงบอกว่าเปลี่ยนมาย้ายมาสามรอบแล้วไม่เสร็จสักที
อ่าไม่เป็นไรครับเออ
ซื้อเยอะเลยนะครับผม
ตัวน่ะบ้าบิน
ตามใจลูกค้าครับ อ่า เป็นเจ็ดสิบบาทนะครับ
คุณลุงมาจากที่ไหนคะ
อ้อศรีราชาครับมาจากหมู่บอนครับ
อ๋อ มาจากศรีราชาเลยทีเดียวนะครับผม
ครับ อ่าที่นี่มาทั้งสิบอำเภอครับ
โทษนะคะ
มาทุกวันศุกร์หรือเปล่าครับเนี่ย
อ่ามาวันพุธที่สี่สี่แยกนินจานะครับ วันศุกร์ก็มาที่นี่ครับ
อ๋อวันพุธอยู่ที่
อา
อันนี้สิบบาทเหมือนกันไหมคะ อันนี้สิบบาทเหมือนกันไหมคะน้ำมะพร้าว
อ่าสิบเอ้ยนั้นยี่ยี่สิบบาทครับคุณขา
โอเคงั้นของหนูของหนูเจ็ดสิบ
อ่า เดี๋ยวขออภัยเดี๋ยวนะครับ
ขอบคุณครับน้ำมะพร้าวสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับ ขออภัยเดี๋ยวนะครับ
คุณแม่ผมมี
คุณแม่ไปร้านไหน
พลังวิเศษนะครับผม คุณแม่ไปร้านไหนเราก็จะ
คนก็จะตามมาซื้อครับผม เป็นนางกวักค่ะ
ใช่ครับผม เป็นนางกวักนะครับผม แต่ตอนเราขายของไม่มีเลยนะครับผม ใช่ครับผม
เราต้องอุดหนุนตัวเอง
คุณลุงนี่มาไกลเหมือนกันเนาะแม่มาแบบว่าจากศรีราชา
ศรีราชาเนาะ คุณลุงก็จะให้ข้อมูลดีเนาะว่ามามาจากเป็นสิบอำเภอเนาะทั่วจังหวัดชลบุรี
ใช่ครับผม กำลังจะกลับบ้านนะครับผม คนมาเต็มเลย <laughs> คุณแม่ นี่อันนี้คือแบบน่าจะได้พวกบัวลอยแล้วก็แบบขนมหลายๆอย่าง
คลองแคลง
อายายปลาลูหายอีกแล้วนะครับผมอยู่นู่นตอนนี้มุมกล้องจะแปลกๆนะครับผม เพราะว่าโดน
มีเต้าหู้มีเต้าหู้ด้วยนะลูกมีหมูสับเลย
โดนโดนโดน จับตัว นี่นะครับผมโอมซื้อเอ่อ
มีผักชีต้นหอม
Nutella กับสาหร่ายมา เราก็จะพาคุณยายขึ้นรถนะครับ
อ่า ไม่ มันมันก็ต้องใส่ผัก
อ๋อโอ้โห ปล่อยเลยนะครับผมถึงรถแล้ว เราเราอุ้ยอุ้ยมุมกล้องแย่มากเล่าให้ฟังหน่อยครับผมว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างครับอ่ะถือไม้นะครับผมอันนี้ไม้ถือ
วันนี้ได้มหาศาลเลยนะคะ ได้อมจริงๆอมอยากกินอาหารเกาหลีนะคะ ซึ่งก็ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นข้าวไก่บอนชอนคิมบับนะคะ แล้วก็ขนมมากมายนะคะ แล้วก็จะเป็นอาหารที่แบบว่าสดๆทั้งแบบภาคเกษตร แล้วก็ภาคแบบประมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจะเป็นเกษตรกรเขาบอกว่าจากสิบอำเภอใช่ไหมครับน้องโอม
อ๋อใช่ครับผมมาจากหลาย ๆอำเภอเลยทีเดียวนะครับเอาถามป้าลูบ้างว่าป้าลูได้อะไรบ้าง
ไม่รู้ได้อะไรบ้างคะวันนี้
วันนี้ได้ผักหลายชนิด ผักละกำ
อืม ว้าว
อะไรที่แปลกๆบ้างป้าลูกวันนี้ที่ซื้ออะไรแปลกๆมี
กล้วยไหมกล้วย
แปลกก็มี
กล้วย
กล้วยหักมุก
โอ
ยอดสะเดา
้ อะไรอย่างงี้นะ
แล้วก็ยังมี
อ่ะแล้วถาม
อะไร
อะไรอีกอ่ะ มีอะไรบ้างผัก
ใบใบอะไรนะบัวบก
ใบใบใบบัวบก
โอ
ใบ้มะม่วงหิมพานต์
แล้วก็ เอ อ
แล้วคุณยายล่ะครับผมได้อะไรบ้าง
คุณยายได้ผักเยอะเลย มียอดสะเดา แล้วก็มีอะไรอ่ะ ผักที่ชอบอ่ะ
ผลไม้ละ
อ๋อผัก
ผลไม้ผลไม้มีมีมีอะไรอ่ะไอไอเออ
ผลไม้คุณยายได้อะไรบ้างผลไม้ของคุณยายอะไรบ้างคะ
ค่อยๆนึกครับผม
มะเขือเทศที่ชอบ
อืม
ที่ชอบที่ได้อย่างที่ชอบทานอ่ะนะ
แล้วก็ชมพู่
ได้ชมพู่ได้หลายอย่าง
อ่า ครับผมโอเค
ผักสลัดมากมาย
ผักสลัด
ถามน้องโอมดีกว่าค่ะว่าโอมได้อะไรบ้าง
ของโอมนะครับผมโอมได้โมจินิวเทลล่า มีสาหร่ายอยู่หลังรถ แล้วก็เอ่อ อันนี้ครับ อะไรไม่รู้นะครับผมน่ากินมาก
บอกว่าเฟิล
ใช่ครับผมวันนี้ก็สนุกมากเลยนะครับผม.